สวัสดีครับอยู่วันนี้อยู่กับนิวรีวิวเลนนะฮะแต่วันนี้ไม่ใช่เลน วันนี้เป็นขากันสั่น รุ่นเคนสามแลบนะตัวเนี้ย แต่ยังไม่ได้ประกอบนะ เดี๋ยวผมจะตั้งประกอบกันแบบเรียวๆไปเลย ก็เสียงไม่ค่อยมีนะผมไม่สบาย <laughs> ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งนะสามหมื่นหนึ่งห้าร้อย ประกันศูนย์หนึ่งปี แต่เปิดเว็บดูตอนนี้พวกสินค้าหมด แต่ที่มีที่ห้องสตูนะก็เลยเอามารีวิวไปก่อน เดี๋ยวขออนุญาตประกอบ อืม ใช่ทางนี้ป่าวะ
แต่ข้างหลังว่ะ
เออ
เขินปะเขิน
<laughs> ไอ้เหี้ยใส่ผิด ก็ดีไม่ได้ใช้ด้วยไม่ค่อยได้ใช้ด้วย ตั้งกันสั่นเขาบอกว่าต้องตั้งให้มันเหมือนอะไรอะไรน้ำหนักเนาะ
สมดุล
เออใช่ต้องสมดุลก็ต้อง ปรับจนกว่ากล้องมันจะเหมือนไม่มีอะไรน้ำหนัก ก็จะไม่ไม่ไม่เอ็นไปทางไหนทางทิศทางหนึ่ง ก็คือเราหันปุ๊บมันก็จะนิ่ง ตั้ง
ไม่ต้องบอกขั้นตอนนะ ขั้นแรกทำอะไรขั้นสองทำอะไร
หืม อืมเดี๋ยวเขาซื้อมาก็ต้องไปหัดหัดตั้งกันเองอยู่เดี๋ยวเนาะ
อ้าวเรามารีวิวให้เขาไม่ใช่เหรอ
ก็รีวิวเฉยๆไม่ได้สอน <laughs> ก็คือกูมารีวิวก็กู รีวิวไงก็เปิดกล่องมาแล้วก็เป็นไงก็ก็เรียนรู้ไปด้วยในตัวเอง กูก็ไม่ได้ดูคลิปใครมากูก็มาแบบงงมึนๆเลยอะคลิปเนี้ย อยากรู้เขาก็ไปหาความรู้เอาที่คลิปนี้ไม่มีความรู้คลิปนี้มาให้ดูเฉยๆว่ารูปร่างหน้าตาเป็นไง ราคงราคาก็บอกไปแล้ว <laughs> อยากได้ก็ไปซื้อเอาแต่จริงๆมันมีรุ่นอื่นที่ดีกว่านี้ เบากว่านี้ด้วยรุ่นนี้หนักใช้แล้วปวดข้อมือ เมื่อยหายตัวเนี้ย
เขาเป็นสปอนเซอร์ปะ
ไม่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 สปอนเซอร์ไง แล้วก็เป็นสปอนเซอร์ไม่ไม่พูดอีกแล้ว นะนิ่งละ แล้วก็ค่อย
เราตั้งสมดุลไว้เพื่ออะไรอะ
ฮะ
เราตั้งสมดุลไว้เพื่ออะไรอะ
เพื่อที่ขากันสั่นจะได้ไม่ทำงานหนักไม่งั้นเดี๋ยวมอเตอร์ที่มันหมุนอยู่มันจะไหม้
อ๋อ
เขาบอกว่าเคยมีไฟไหม้แล้วมันมันมันร้อนจัดอะไรเงี้ย ก็ยังไม่เคยทำอะไรสักที เพราะเราทำเราต้องตั้งตลอด ไม่งั้นเดี๋ยวมันไหม้ เนี่ยนิ่ง ให้น้ำหนัก ตอนสุดท้าย ก็เอ็น ปึ๊บ เดี๋ยวประมาณนี้น่าจะได้แล้ว อีกนิดนึง เนี่ยเห็นปะ นิ่ง เนี่ยนิ่งเนี่ยเลยนี่คืออะไรน้ำหนักละลองเปิดกล้องมาแล้วครับ จะเปิดกันสั่น เนี่ย จับจบ จะให้ดู มีปุ่มไว้ปรับนะ อันนี้ปรับ L แล้วดูตรงนี้นะปรับ L แล้วล็อก ล็อกจุดโฟกัส เราเลื่อนแล้วก็จะ ล็อกอยู่ทิศทางเดิมนะ หันไม่ไปนะหันหันก็จะหันแล้วก็จะอยู่ด้านเดิมนะ นิ่ง อันนี้ พี เอฟ แนะนำว่าถ้าใช้กันสั่นแนะนำใช้เป็นพวกเลนส์ที่ปรับ auto focus ดีกว่า ว่าเดินเข้าเดินออกนะเราจะไปปรับ ปรับเราจะไปปรับบ่อยๆไม่ได้เดี๋ยวสมดุลจะเสีย ถ้าเราปรับซูมแค่ไหนแล้วก็ ตั้งแค่นั้นแล้วเราก็ไม่ต้องไปปรับอะไรมันอีกเลยนะตรงกล้อง อ่ากล้องดับ อ่ะนิ่งนะ แต่ตัวนี้หนักมาก